คนไม่จกคนพุ่ง บ้านนั้นคนจก
แซ่บบ่ สบายดีมื้อนี้เฮากะมาหาหิมาหน้า นะ มาไทยไทยหน้า มากะ หามตุกน้ำขึ้นเถง และเฮากะสิได้ล้างถ้วยเว้น และเฮาก็สิได้เลาะมาหุงไว้ เฮาตัดมะฮุ่งเลยแล้วกะ เฮาก็สิได้ปิ้งปลา แต่บ่เห็นพา แม่ข้อยกับพ่อข้อยก็ไปหาเห็ด ก็พ่อข้อย จ้างเขาไถนาอยู่ เฮาว่าเยอะปิ้งปลาละแล้วพัดเห็นผ้าก็เลยลงมาจกกระปูกินกับตำหุ่ง จกแถวกลางหน้านี่ ตะกาปลา เข้าก็อ้อละนะ หิวอยู่ เข้าค่อยก็อ้อละ
นี่อ้าว
ชึ่งชึ่งเนี่ยเนี่ยกระปู
นี่นี่หันหันหัน
แล้วแล้วนี่นี่ นี่ โอ้มันจะหนีบกู
ปูน้อย
อืม
เอากระปูน้อยนี่หูเนี่ย ยกลำกัน
ยกไม่หัน นะ
นี่บ่
แม่นเลย ยกไม่หัน แม่นมัน กระปูแล้วนะ
หอยกอง
ตึ๊ดตึ๊ด นี่หอยขบ
มันกลมได้
อยู่ตามกลางหน้าชิเลอร์
นี่กระปุก
เอามาด้วย
กระปุกนี่ มันกลมได้
เจ้าได้นะ นะคนเอาเยอะก็ได้
นี่ผู้เวียนี่
ชิเลอร์
ผู้เวียนี่
ชิเลอร์ โอ้โหกระปู
เออแม่น่ะ
ไปมันมีมีอยู่นี่น่ะ มีแต่หูมันจ้ะ กระปูกระปูเออ
ใช่บ่
ได้ดอกอ่ะจับตรงนี้ หิวมา ตัวน้อยเอาละ นี่นี่กระปู เอาละ ปูน้อย
ว่าเป็นกระปุก
น่ะมันอยู่ตามหูนี่เลยมึง นี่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 กระปู นะเอา
โอ้โหนี่นะโม่น้อยๆนึง
จกเอาเกยเอาเอา
รถกูเยอะกูจะกระปู อืมคาม
นี่ เออกระปูไป ได้อันนี้ได้ กระปูตรงเยอะนะโอเค นี่นี่กระปู ปูนี่นะ ว่าปูนี่นั่น กระปูนั่น
ที่เลย นี่นี่นี่
ได้ละ
อืม
เอาดิเอาหูเนี่ยจกผ้านี้นะน้ำอ้อยผ้านี้เฮ้ย ฮะ อันจักแดน ฮะน้ำเยอะออกมานะ
อืม โม่ หาเจออะไรกระปูนี่นะ
ชิเลอร์โอ้ยกระปู
อยู่ ได้
เด้อ ได้แล้วได้แล้วนี่ นี่ จกหญ้าอะไรกระปูตัวนี้เชียว อ่ะ ไม่ได้ เอาน้ำเถอะเชียว
ไอ้หูเลย
จกกระปูได้สองตัวจกเอา เอาน้ำพดเชียวเอาน้ำพดเชียว กระปูก็ได้น้อยนึงน้ำมันมีอ่างเนาะ ขน้ำอ่างจะได้หลาย ไอ้น้ำแห้งมาละฝนก็มีตก
เลย
กาคอยอ๋อละ อ๋อก็ยังไม่งาม แล้วการที่ได้ตัดปิงเฮ็ดแก่ เอ็ดน้ำเพิ่ม เอ็ดเพิ่ม แล้วการที่ได้ล้างเฮ็ดเลย นี่น้ำเยอะ เออ เฮ็ดเอานี่ล้างสองน้ำ
เอา
ตำมะฮุ่งเสื้อกระปูหน้าเสื้อกะลายมา กระปูหน้าน้อย ตำเสื้อกระซ้ำตำมา
แดกคือเดียวปลา
ตำหุ่ง
คนไม่จกคน บ้านมันคนจก
แซ่บบ่ เพชรขนาดตำหุ่งนี่กะ หืมยาแล้วบ่
มาให้จักที ให้จักที
โอน ยาแล้วบ่ ยาละ
แซ่บบยา
<laughs> ทั้งเพชรทั้งแซ่บบ่
อืม
หลังจากเฮากินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็สิได้ลงไปทางหญ้าอยู่ตามข้างหน้า อืม นี่นะแม่ก็ไปทางอยู่ เออ แล้วมันก็ค้ำละวันนี้ก็เฮาก็สิได้มือเฮินเฮาก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ละ ขอบคุณขอบใจที่ติดตามนะครับส้มคลิปหน้าพบกันใหม่